สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ Plugin ตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้สำหรับเจาะช่องนะครับ Plugin ตัวนี้เป็น Plugin ฟรีนะครับ เราสามารถไปโหลดเอามาใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะมีคำสั่งที่ผมคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ทีนี้มันจะมีตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ Create Opening นะครับ Create Wall Opening ก็คือมันจะเจาะช่องหน้าต่างให้เรา หรือว่าช่องประตูอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพียงแค่เรารู้ขนาด ช่องที่เราจะเจาะนะครับอ่าเราก็สามารถระบุไปตามนี้ได้เลยนะครับอ่าอย่างเช่น อ่าตรงนี้นะครับอ่าผมจะเจาะตำแหน่งประตูหน้าต่างนะครับ อ่าดูว่าขั้นตอนมันใช้ยังไงนะครับ อย่างนี้ผมเขียนผนังรอไว้แล้ว แล้วก็ให้ให้เมคกรุ๊ปผนังไว้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมปรับเป็น monochrome นะครับอ่าเพื่อที่จะให้มันเห็นระนาบเห็นมุมได้ชัด ผมใช้ dimension นะครับวัดก่อน อ่าตามนี้นะครับ นี่ อ่าโอเคอันนี้ประตูด้วยนะครับ อ่าโอเค ทีนี้ผมมากำหนดระยะตรงนี้นะครับ เอ่อตรงนี้ผมให้มันสักจุดจุดสี่นะครับ อ่า ความสูงหน้าต่างน่าจะสักหนึ่งจุด อ่าตรงนี้คือตำแหน่งหน้าต่างนะครับ อ่าผมวัดตรงนี้ออกไป ตรงนี้น่าจะสัก สองจุดสาม โอเคนะครับ เรียบร้อยละ ทีนี้ผมก็มาที่เครื่องมือนี้ก่อนเลยนะครับ สมมติว่าผมจะไปเจาะประตูก่อนนะครับ ผมก็คลิกเข้าไปปุ๊บ ประตูเนี่ยประมาณ สองจุดศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็ สองจุดสองห้า นะครับ แล้วกด create opening นะครับ อ่า มันจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมตามที่เราระบุไปนะครับ เราหามุมตรงนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิก นี่นะมันจะเจาะให้เลยนะครับ อ่า แล้วผมก็มาคลิกใหม่นะครับ ระบุขนาดใหม่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ตรงนี้ก็ หนึ่งจุดสอง นะครับ สังเกตนะฮะ เรามันจะมีตัวสัญลักษณ์ อ่า W คืออะไร H คืออะไร แล้วก็พิมพ์ตามนี้ได้นะครับ แล้วก็กด create opening นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเข้าไปใหม่นะครับ กด create ใหม่ อ่า เห็นไหมฮะ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป เรียบร้อยนะครับ อ่า เนี่ย ผมก็จะได้ช่อง ที่มันเจาะให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ ประตูตรงนี้ผมให้มันสัก จุดสามอ่า นะครับ เราก็ไปใช้ตัวนี้ได้เลยครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ ประตูประมาณ นะฮะอ่ะโอเค คลิกเข้าไปปุ๊บจุดจุดเก้านะครับ สูง สองจุดศูนย์ห้า นะครับ กด create ได้เลย แล้วก็หาตำแหน่งนี้ ดับเบิลคลิกครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมเจาะรูเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือเดี๋ยวผมลบ dimension ออกให้หมดนะครับ อ่า ผมก็คลิกเลยครับ จับมุมนะครับ เคลื่อนย้ายมันมาวาง เห็นไหมฮะ ช่องมันจะลงล็อกพอดีนะครับ เราก็ตัวนี้ใหม่ อ่า โอเคครับ นี้นะครับ เราก็วาง อ่ะ เรียบร้อย เห็นไหมฮะ ผมปรับเป็น Shade with Texture นะครับ นี่ มันก็จะเจาะอย่างนี้ให้เราเลยนะครับ อ่า เราโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปใช้เครื่องมือ Push and Pull นะครับ เพียงแต่ว่าเราใช้ไอ้ตัวนี้จัดการให้นะครับ ตัวนี้เนี่ย มันเจาะให้หมดนะครับ แม้กระทั่ง ถ้าเกิดมันหนาเยอะๆอย่างเงี้ยครับสมมติว่ามันก็เจาะให้เหมือนเหมือนเหมือนกันนะครับ อ่านะครับ นี่แล้วก็เราแค่ make group ไว้นะครับ อ่าแล้วก็เข้าไปใหม่นะครับ อ่าผมเอาระยะเดิมนะครับ กด create ได้เลย ดับเบิลคลิกได้เลยครับเห็นไหมฮะอ่ามันก็เจาะให้เรา นี่หรือว่าอย่างนี้ก็ได้นะฮะ อ่าเนี่ยเห็นไหมอ่าครับ นี่คือข้อดีของเครื่องมือตัวนี้นะครับ Create Wall นะครับ ก็จะเป็นลักษณะการเจาะอย่างนี้ให้เราทันที เราแค่ระบุระยะกว้างแล้วก็ความสูงให้มันนะครับ แล้วเราก็ดับเบิลคลิกที่ระนาบได้เลยนะครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ